สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมากับคลาสภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราจะเรียนเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานต่อกันเลยค่ะอ่า หลังจากบทเรียนที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับคำนามไปเนาะต่อจากนี้ไปบทเรียนที่เราจะเรียนก็คือ article นะคะ article article ก็คือเป็นคำที่อยู่หน้าคำนามนะคะคำที่อยู่หน้าคำนามพวกนี้คืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเลย สาม ตัวนี้นะคะ ถ้าได้เห็นแล้วอาจจะคุ้นๆกันเนาะ แต่เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่าหลักการในการใช้ article แต่ละตัวก็คือ a นะคะ an แล้วก็ the นะคะ ใช้แบบไหนนะคะ ดังนั้นนะคะ article ตัวแรกที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักก็คือ indefinite article คำนำหน้านามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะคำนำหน้านามที่ไม่ชี้เฉพาะจะมี a นะคะทุกคนพูด a a ออกเสียงง่ายๆเลยเหมือน a ไปนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ an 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 โอเคทีนี้นะคะ เราก็ยังจะไม่ค่อยเห็นภาพนะว่าแบบเอ๊ะ a กับ an มันแตกต่างกันยังไง มันใช้กันยังไงนะคะคำว่า a และ an เนี่ยเป็น article นะคะ เป็นคำนำหน้านามนะคะ ที่จะอยู่ที่จะใช้นะคะ กับนามกับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะแอบโทษทีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไหมโอเค a กับ an นะคะ จะเป็น article ที่ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะทำไมถึงเป็นเอกพจน์จำได้ไหมว่าเราได้เรียนเกี่ยวกับเอกพจน์พหูพจน์ เอกพจน์ก็คือ หนึ่ง สิ่ง หนึ่ง คน หนึ่ง อย่างนะคะ มีแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่มากไปกว่านี้นะคะ ดังนั้น a เนี่ยจะชี้จะไม่ชี้เจาะจงนะคะ จะไม่ชี้เฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้ a เราจะใช้กับสิ่งที่มันมีอยู่สิ่งเดียว ยกตัวอย่างนะคะ ให้เห็นภาพเลยก็คืออ่า a car นะคะ a car ก็คือ car car คือรถยนต์นะคะ ถ้าเราเห็นว่า a car เงี้ยเรารู้เลยว่าเนี่ยคือรถคันเดียวอ่าเราไม่ต้องบอกจำนวนเลยว่ามันมีกี่คัน เรารู้เลยว่าเนี่ยมันคือคันเดียว เพราะว่ามี a อยู่ข้างหน้านะคะอ่ะลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือ house ตัวนี้อ่านว่า house นะคะไหนลองพูดสิคะ house house แปลว่าบ้านนะคะ หรือที่พักอาศัย a house ก็คือบ้านหนึ่งหลัง บ้านหลังเดียวนะคะ ทีเนี้ย a ใช้ง่ายมากนะคะ a จะใช้กับตัวพยัญชนะที่ไม่ใช่เป็นสระอ่ะแล้วเราก็จะมางงกันอีกว่า เฮ้ย พยัญชนะกับสระคืออะไร เดี๋ยวเรามาย้ายฝั่งนี้นะคะ ก็คือสระในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะมี A E I O แล้วก็ U อ่า A E I O U ท่องกันง่ายๆเลย A E I O U คือสระในภาษาอังกฤษ ก็เหมือนในสระภาษาไทยเนาะ เหมือนสระอิ สระอะ สระไออย่างนี้นะคะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยมี A E I O และ U นะคะ ดังนั้นเนี่ยคำนามคำไหนเนี่ยที่เริ่มต้นด้วยสระนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคำนามคำไหนที่เริ่มต้นด้วย A เริ่มต้นด้วย E I O หรือ U เราจะใช้ an นะคะ an จะไม่ใช้ a นะคะ a จะใช้กับอะไร พยัญชนะทั้งหมดเลยของภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง Z แต่ไม่รวม A E I O U โอเคนะ อ่า พอจะเก็ตกันแล้ว ทีนี้เนี่ยเราลองมายกตัวอย่างสัก สองสาม อันเนาะสำหรับ an อย่างเช่นเราเริ่มจากตัว A เลย and อะไรดีเอ่ยที่จะเริ่มต้นด้วย A an apple โอเค an apple ก่อนเนาะ A เห็นไหมคะ อ่า แล้วเราจะรู้เลยว่าเนี่ยคือ apple หนึ่ง หนึ่งอันหนึ่งผลนะคะ แล้วมีอีกค่ะ อ่าไหนลองตัว E ค่ะ an elephant โอเค an elephant ใช้ an เพราะว่าเริ่มต้นด้วย e นะคะ an ตัว I อ่าลองคิดสิคะ มีคำศัพท์ตัว I อ่า ตัว I นะคะ ง่ายๆเลย an ice cream อ่า ice cream หนึ่งแท่งนะคะ อย่างนี้สำหรับ A นะคะ ก็คือจะใช้กับพยัญชนะทุกตัวเลย ตั้งแต่ B นะคะ B C D อ่า E ไม่ได้ อ่า ถ้าใครท่อง A B C ได้นะ โอเคไหม A จะไม่ใช้ E จะไม่ใช้ I จะไม่ใช้ O จะไม่ใช้ U จะไม่ใช้สำหรับ A นะคะ อ่า ส่วน an จะใช้กับสระพวกนี้ที่ได้บอกเบื้องต้นไปค่ะ ส่วน article อีกตัวหนึ่งของเราก็คือ the นะคะ the ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น definite article นะคะ definite article คือคำนำหน้านามที่ชี้เฉพาะเจาะจงว่า เนี่ย คนนี้เป็นใครที่นี่ที่ไหน หรือสิ่งนี้เป็นอะไรนะคะ คือชี้เฉพาะเจาะจงเลยไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ a กับ an จะไม่ชี้เฉพาะก็คือทั่วๆไป อันนี้จะชี้เฉพาะแต่ทีเนี้ย the มีหลักการใช้ พูดได้ง่ายว่าคล้ายๆกับ a แล้วก็ an เมื่อกี้เลยนะคะ the ตัวแรกเนี่ยที่เราใช้ the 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 ที่เราคุ้นเคยเนี่ย ก็คือจะใช้กับพยัญชนะที่ไม่ใช่สระนะคะ เป็นพยัญชนะเท่านั้นนะคะ เช่น อันแรกนะคะ the book อ่า the book หนังสือเล่มนั้นนะคะ หนังสือเล่มเนี้ยเจาะจงเนี่ย the book I want That book หรือ That is the book that I'm reading นั่นคือหนังสือที่ฉันกำลังอ่านอยู่ อะไรอย่างนี้นะคะอ่า The hospital อ่า hospital จำได้ไหมเอ่ย hospital คือโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลนั้นนะคะ ต้องเป็นเจาะจงอันนั้นเท่านั้นอ่า the man the man ผู้ชายคนนั้น อาจจะพูดได้ว่า um, that is the man that I saw yesterday อะ the man I saw yesterday ก็คือผู้ชายคนนั้นที่ฉันเห็นเมื่อวานอ่าเจาะจงเลยเป็นผู้ชายคนนั้นนะคะ อืม ทีเนี้ยพอเข้าใจ the ฝั่งนี้เนาะอ่าทีเนี้ยย้ายไปดูฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ทำไมเขียนว่า the ถูกต้องแล้วค่ะ ฝั่งเนี้ยถึงแม้ว่าจะเขียนเหมือนกัน T H E นี่ก็ T H E แต่ไม่ได้อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ จะเป็นกรณีไป เช่น ถ้าเกิดตัวคำนามเริ่มต้นด้วยอะไรคะจำได้ไหมสระ มีอะไรบ้าง A E I O และ U นะคะ เราจะไม่พูดว่า the umbrella แต่เราจะพูดว่าอะไร the umbrella นะคะ the umbrella ไม่ใช่ the umbrella นะคะอ่าไม่สับสนกันเนาะ เพราะว่า umbrella เริ่มต้นด้วย U อ่าลองมาดูอันนี้กัน เห็นแบบนี้แล้วคิดว่าจะ the หรือ the ดีคะ อ่า ลองเดาเนาะ ที่ถูกต้องก็คือ the นะคะ the hour คำนี้คืออะไรคะ hour เดี๋ยวลองพูดตามนะคะ hour hour คือชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงนี้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนะ คือ hour มันเริ่มต้นด้วย h ถูกไหมคะ แต่ที่เราทราบมาเนี่ย h มันไม่ใช่สระ อ่ะ h มันไม่ใช่สระ แล้วทำไมถึงเรียกว่า the เพราะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย ตัวคำนี้นะคะ hour ที่แปลว่าชั่วโมงเนี่ยนะคะ ชั่วโมง เราจะไม่อ่านออกเสียง h เลย เหมือน h มาอยู่ข้างหน้าเพื่อมาประดับตกแต่งคำนะคะ แต่ว่าจริงๆ แล้วเวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ย เราอ่านแค่ สามคำข้างหลังนี้ สาม ตัวก็คือ hour นะคะ ลองอีกทีนึงค่ะ hour นะคะ แปลว่าชั่วโมง the hour นะคะ ไม่เอา the hour นะคะ the hour โอเค อันต่อไปเลย อันนี้ก็คือเห็นเป็นตัวอย่างง่ายๆเหมือนกัน oak tree อันนี้อ่านว่า oak tree ก็คือต้นโอ๊กนะคะ เราจะอ่านว่าอะไรเอ่ย the oak tree ถูกต้องค่ะ the oak tree นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ article a an และ the นะคะ คิดว่าเราควรที่จะมาลองทบทวนเนาะความจำของเราจากบททดสอบนี้นะคะ แบบฝึกหัดนี้เนาะโอเค เราจะต้องเติม a และ an ไปในช่องที่ถูกต้อง เรามาดูทีละอันนะคะ อันแรกนะ my mother แม่ของฉันนะคะ my mother bought คำนี้ bought แปลว่าซื้อนะคะ แต่จะเป็นคำเป็นคำกริยาที่อยู่ในอดีตแล้วนะคะ ก็คือซื้อมาแล้วเนาะ My mother bought จุดจุดจุด pencil yesterday pencil ก็คือดินสอ yesterday ก็คือเมื่อวานอ่าเขาบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยได้ซื้อดินสอมาเมื่อวาน มันหนึ่งแท่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าควรจะใช้ a หรือ an ดีคะ เออหรือ an ดีอ่าลองคำตอบที่ถูกต้องคือ a pencil นะคะ a pencil My mother bought a pencil yesterday โอเค ต่อไปเลยค่ะ There is อ่า there is จุดจุดจุด man at the door คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรเอ่ย จะใส่ a หรือ an เราดูที่คำนามนะคะ คำนามเริ่มจาก m ไม่ใช่สระแน่นอน ดังนั้นเรารู้เลยว่าต้องใช้ a นะคะ ต่อไปเลยค่ะ จุดจุดจุด lion lion คำนี้แปลว่าสิงโต is a fierce animal fierce คำนี้แปลว่าดุร้ายนะคะ เป็นสัตว์ที่ดุร้าย สิงโตเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เราดูจากตัวไหนเอ่ย อ่า ตัว L นะคะ สรุปเราใช้อะไรเอ่ย อ่ะ ถูกต้องนะคะ เราใช้ A lion is a fierce animal สิงโตเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะ โอเค ต่อไปเลยอันสุดท้าย She goes เขาผู้หญิงคนนั้น she คือเขาผู้หญิงนะคะ She goes to the movie twice จุดจุดจุด month to the movie ไปดูหนังนะคะ to the movie คำนี้รวมกันคือไปดูหนัง twice คำนี้แปลว่าสองนะคะ twice แปลว่าสอง <coughs> สองครั้ง อ่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดสองเฉยมันคือ two นะคะ แต่เนี้ยคือจะบ่งบอกถึงแบบกี่ครั้ง อ่า นี่คือสองครั้ง จุดจุดจุด month ก็คือเดือน นั้นเราดูที่นี้เลย ตัว M นะคะ ไม่ใช่สระ งั้นเรารู้เลยว่าต้องใช้เออต่อกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดอันสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะใส่ a an และ the นะคะ รวมกัน สาม อันเลยเนี่ย ไว้ในช่องที่ถูกต้องได้อย่างไร อ่ะ เรามาดูอันแรกนะคะ อันแรกเลย he lives in จุดจุดจุดเขาอาศัยอยู่ใน จุดจุดจุด small village small แปลว่าเล็ก village แปลว่าเหมือนเป็นเมืองเล็กๆ เป็นหมู่บ้านอะไรเล็กๆนะคะ อ่าไหนเขียนให้นะคะ หมู่บ้าน อ่า village แปลว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ในจุดๆ country อ่า country ตัวนี้แปลว่าประเทศนะคะ ประเทศ อืม เขาอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านเล็กๆ เราจะใช้ he lives in a an หรือ the small village คะ คิดว่าไงเอ่ย อืม ลองคิดดูเนาะ เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ He lives in a small village ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งใช่ไหมคะ ในประเทศ พอเราพูดถึงประเทศปุ๊บ อ่า เราจะเจาะจงเลยทีเดียวนะคะ He lives in a small village in the country นะ He lives in a small village in the country นะคะอ่าอันที่สอง It is จุดจุด nice day มันเป็นจุดจุดวันที่ดี จุดจุด sun sun ในที่นี้คือพระอาทิตย์ค่ะ is shining in จุดจุด sky shining ในที่นี้หมายความว่าส่องแสงนะคะ พระอาทิตย์ส่องแสงในบนท้องฟ้าอ่ะบนท้องฟ้า อยู่ในท้องฟ้าอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใส่ a หรือ an หรือ the ในแต่ละช่องนะคะ It is อะไร nice day It is a nice day an nice day or the nice day อ่า It is a nice day ไม่วันเนี้ยเป็นวันที่ดีนะคะวันเนี้ยเป็นวันที่ดี The sun อ่าเฉลยไปแล้ว The sun ทำไมถึงใช้ the คะ เราเจาะจงไว้ที่พระพระอาทิตย์ของเรามีแค่พระอาทิตย์ดวงเดียวนะคะ มีแค่ the sun เท่านั้นนะคะ นั้นเราจะใช้คำว่า the sun ไม่ว่าจะกรณีไหนเนาะ โอเค The sun is shining in the sky โอเคสำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ เยี่ยมมาก It is a nice day. The sun is shining in the sky. ต่อไปเลยนะคะ What is จุดๆ longest river in world นะคะ แม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกคืออะไร นี่คือคำถามของประโยคนี้นะคะ ดังนั้นเราจะใส่ว่า what is ลองคิดดูนะคะ a หรือ an หรือ the What is เฉลยคือ the นะคะ the longest ทำไมถึงใช้ the นะคะ เพราะตัวนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยแปลว่ายาวที่สุด แล้วยาวที่สุดในโลกด้วยดังนั้นมันจะต้องมีตำแหน่งเดียวถูกไหมคะ มันจะต้องมีที่เดียวที่มันยาวที่สุด ดังนั้นเราเฉพาะเจาะจงชี้ไปเลยว่า ฉันจะเอาแม่น้ำที่ยาวที่สุดเนี่ยแหละ the longest river in จุดๆ world อ่าให้ดูคำนี้ด้วยนะคะ world world โลกมีแค่ใบเดียว ดังนั้น the world นะคะ the sun the world the moon อันเนี้ยจะใช้ the ไม่ว่าจะกรณีไหนนะคะอ่าต่อไปค่ะ ข้อที่ สี่ when I was จุดๆ boy เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก เด็กอะไร เด็กผู้ชายนะคะ boy คือเด็กผู้ชาย เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กผู้ชาย I used to live near จุดๆ sea นะคะ I used to live live แปลว่าอาศัยนะคะ I used to กลายเป็นว่าฉันเคยนะคะคำว่า used to แปลว่า ฉันเคย อาศัย near near คือใกล้นะคะ อะไรเอ่ย sea นะคะคือทะเล เมื่อตอนฉันยังเด็กฉันเคยอาศัยอยู่ใกล้ๆทะเล อ่ะ เรามาลองดูว่าควรจะใส่อะไรเนาะ When I was a หรือ an หรือ the คะอ่าดูตัวไหนเอ่ย ดูตัวนี้เลยตัว boy นะคะ boy ไม่ใช่สระ When I was a boy เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กๆ นะ I used to live near the sea โอเค When I was a boy I used to live near the sea นะคะอ่าเจาะจงว่าทะเลที่นั้นแหละที่ฉันเคยอาศัยอยู่ใกล้ๆนะคะ เจาะจงเป็นที่นั้นค่ะสำหรับบทเรียนวันนี้ที่เราเรียนรู้กันไปก็คือเกี่ยวกับ article นะคะอ่าก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะได้ไปฝึกหัดกันนะคะ หลังจากนี้ไปก็คือสามารถหาแบบฝึกหัดได้นะคะในออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะมาเพื่อที่จะฝึกฝนกันนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับไวยากรณ์ article เรื่องนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง และเมื่อทุกคนเข้าใจและสามารถใช้หลักไวยากรณ์ที่ถูกต้องได้เนี่ย เวลาเราเอานำไปใช้ในการพูดหรือการเขียนหรือการอ่านก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมีความชำนาญกับภาษามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ